กล้ามเนื้อห่อหุ้มกระดูก แง่มุมสำคัญของข้อมูลที่ระบุอยู่ในโองการอัลกุรอานอีกประการหนึ่งนั้นได้แก่ ขั้นตอนการเจริญเติบโตของมนุษย์ในครรภ์มารดา มีระบุไว้ในโองการอัลกุรอานหลายแห่งว่า ภายในมดลูกของมารดานั้น รากสู่กระดูกพัฒนาขึ้น จากนั้นจึงมีกล้ามเนื้อเกิดขึ้น แล้วกล้ามเนื้อไปห่อหุ้มกระดูกในเวลาต่อมา และเราได้ทำให้เชื้ออสุจิกลายเป็นก้อนเลือด และเราได้ทำให้ก้อนเลือดกลายเป็นก้อนเนื้อ และเราได้ทำให้ก้อนเนื้อกลายเป็นกระดูก และเราได้หุ้มกระดูกนั้นด้วยเนื้อ และเราได้ทำให้เขาเกิดมาเป็นอีกกำเนิดหนึ่ง ดังนั้นความจำเริญยิ่งมีแด่อัลลอฮ์ ผู้ทรงเลิศยิ่งแห่งปวงผู้สร้าง วิทยาเอมบริโอเป็นสาขาหนึ่งของวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของเอมบริโอหรือตัวอ่อนในมดลูกของมารดา นักวิทยาเอมบริโอเพิ่งจะยอมรับเมื่อเร็วๆนี้ว่า กระดูกและกล้ามเนื้อในเอมบริโอนั้นเจริญขึ้นในเวลาเดียวกัน จึงเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ บางคนอ้างว่าโองการเหล่านี้ขัดแย้งกับวิทยาศาสตร์ ดังนั้นการวิจัยในเชิงจุลทรรศน์ระดับสูงที่กระทำเพื่อให้เกิดการพัฒนาทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ เปิดเผยให้ทราบว่า ทุกถ้อยคำในโองการอัลกุรอานนั้นถูกต้องทั้งสิ้น การตรวจสอบในระดับจุลทรรศน์เหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการเจริญเติบโตที่เกิดขึ้นในมดลูกของมารดานั้น เกิดขึ้นในลักษณะเดียวกับที่อธิบายไว้ในโองการทั้งหลาย ในตอนแรก เนื้อเยื่อกระดูกอ่อนของเอมบริโอแข็งตัวขึ้นจนเป็นกระดูก จากนั้นเซลล์กล้ามเนื้อที่ถูกเลือกมาจากเนื้อเยื่อรอบกระดูกจะรวมตัวกันและห่อหุ้มกระดูกเอาไว้ เหตุการณ์นี้ปรากฏเป็นคำอธิบายในสิ่งพิมพ์ทางวิทยาศาสตร์ดังข้อความต่อไปนี้ก็คือ ระหว่างสัปดาห์ที่ 7 โครงกระดูกเริ่มกระจายไปทั่วร่างกาย และกระดูกก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาในเวลาถัดมา ในตอนปลายสัปดาห์ที่ 7 และระหว่างสัปดาห์ที่ 8 กล้ามเนื้อยึดตำแหน่งรอบๆกระดูก โดยสรุปแล้ว ระยะของการเจริญเติบโตของมนุษย์ตามที่อัลกุรอานได้อธิบายไว้ สอดคล้องกับการค้นพบของวิทยาเอมบริโอสมัยใหม่โดยแท้จริง ทารกอยู่ในครรภ์3ระยะ ในอัลกุรอานมีคำอธิบายว่า มนุษย์ถูกสร้างให้อยู่ในครรภ์ของมารดา3ระยะด้วยกัน พระองค์ได้ทรงสร้างพวกเจ้าในครรภ์ของมารดาพวกเจ้าจากระยะหนึ่งไปยังอีกระยะหนึ่งอยู่ในความมืด3ระยะนั่นคืออัลลอฮ์พระผู้อภิบาลของพวกเจ้าพระอำนาจเป็นสิทธิ์ของพระองค์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์แล้วทำไมพวกเจ้าจึงหันเหไปทางอื่น เป็นที่เข้าใจได้ว่าโองการนี้ระบุว่ามนุษย์ถูกสร้างขึ้นในครรภ์ของมารดา3ระยะด้วยกันแท้จริงชีววิทยาสมัยใหม่ได้เปิดเผยให้ทราบว่าการเจริญเติบโตของเอมบริโอทารกในครรภ์ของมารดาเกิดขึ้นใน3บริเวณที่ต่างกัน ในบรรดาตำราวิทยาเอมบริโอที่ใช้ศึกษากันในคณะแพทยศาสตร์นั้น ปัจจุบันวิชานี้ถือเป็นส่วนสำคัญของความรู้ขั้นพื้นฐานเลยทีเดียว ตัวอย่างเช่นหนังสือ Basic Human Embryology ตำราอ้างอิงระดับพื้นฐานในสาขาวิทยาเอมบริโอ ได้กล่าวถึงข้อเท็จจริงประการนี้ว่า ชีวิตในมดลูกมี3ระยะ ได้แก่ระยะก่อนเป็นเอมบริโอ อยู่ในช่วง2สัปดาห์ครึ่ง ระยะเป็นเอมบริโอ ยาวถึงช่วงปลายสัปดาห์ที่8และระยะฟีทัสตั้งแต่สัปดาห์ที่8จนกระทั่งคลอดออกมา ระยะเหล่านี้คือขั้นตอนการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตภายในครรภ์ของมารดานั้น ได้มาหลังจากที่มีการสังเกตการด้วยเครื่องมือสมัยใหม่เกิดขึ้นแล้วเท่านั้น ครั้นั้นข้อมูลในส่วนนี้กลับถูกสาธยายอยู่ในโองการต่างๆของอัลกุรอานได้อย่างน่าอัศจรรย์ เช่นเดียวกับข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์อื่นๆอีกมากมาย ข้อเท็จจริงที่ว่าข้อมูลที่มีลักษณะละเอียดและแม่นยำอย่างนี้ปรากฏอยู่ในอัลกุรอาน ในยุคที่มนุษย์มีความรู้เกี่ยวกับแพทยศาสตร์เพียงน้อยนิด คือหลักฐานอันชัดเจนที่ยืนยันว่า อัลกุรอานไม่ใช่ผลงานของมนุษย์ แต่เป็นพระดำรัสของพระเจ้า ความมหัศจรรย์ในแง่มุมอื่นๆของอัลกุรอานนั้นได้แก่ โองการบางโองการถูกประทานลงมาก่อนที่เหตุการณ์สำคัญบางอย่างจะปรากฏขึ้นจริงในอนาคต ตัวอย่างเช่นในโองการที่ 27 ของสุเราะห์อัลฟัต แจ้งข่าวนี้ให้บรรดาผู้ศรัทธาทราบว่า พวกเขาจะสามารถพิชิตเมืองมักกะฮ์ ซึ่งขณะนั้นอยู่ใต้การยึดครองของพวกบูชาจเวต โดยแน่นอนยิ่ง อัลลอฮ์ได้ทรงทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงสำหรับรอซูลของพระองค์ แน่นอนพวกเจ้าจะได้เข้าสู่มัสยิดฮารอมอย่างปลอดภัยหากว่าอัลลอฮ์ทรงประสงค์ โดยบางคนโกนผมของพวกเจ้า และบางคนตัดผม พวกเจ้าจงอย่าหวาดกลัวเพราะอัลลอฮ์ทรงรู้ในสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้ ดังนั้นนอกจากนี้แล้วพระองค์ยังได้ทรงกำหนดชัยชนะในอนาคตอันใกล้ เมื่อพิจารณาให้ละเอียดสักนิด จะพบว่าโองการนี้ประกาศให้ทราบว่าจะมีชัยชนะอื่นเกิดขึ้นก่อนการพิชิตเมืองมักกะฮ์ แท้จริงบรรดาผู้ศรัทธาสามารถพิชิตป้อมคอยบัตซึ่งเป็นฐานที่มั่นของชาวยิวได้ในช่วงแรก และมักกะฮ์พิชิตได้ในเวลาต่อมา สมจริงตามโองการดังกล่าว